กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน เราสมัครสมานเป็นครอบครัวเดียวกัน
สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมรายการแรงงานสัมพันธ์นิวเรื่องเด่นประจำสัปดาห์สำนักแรงงานสัมพันธ์ ระหว่างวันที่ ยี่สิบเอ็ดถึงยี่สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้
ยี่สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักแรงงานสัมพันธ์ เข้าสังเกตการกลุ่มแรงงานเพื่อสังคม นำอดีตพนักงานบริษัทบอดี้แฟชั่นประเทศไทยจำกัด จังหวัดนครสวรรค์ เข้าพบนายสุชาติชมกลิ่น รัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงาน เพื่อขอบคุณที่ให้การช่วยเหลือลูกจ้าง ให้ได้รับสิทธิตามกฎหมาย และยื่นหนังสือร้องเรียนขอให้ช่วยเหลือลูกจ้างในกรณีอื่นด้วย ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สำนักแรงงานสัมพันธ์ ประชุมคณะทำงานพิจารณาหลักเกณฑ์ และตัดสินสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ครั้งที่ สี่ทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ณ ห้องประชุมสนิคมจันทรวิทุลชั้น ห้า กรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน โดยมีนายวรรณรัตน์ศรีสุขใส รองอธิบดีกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงานเป็นประธาน โดยที่ประชุมได้รับทราบถึงการรับสมัครเข้าร่วมโครงการส่งเสริมสถานประกอบกิจการ ให้มีระบบการบริหารจัดการที่ดีด้านแรงงานสัมพันธ์ และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์ และการแต่งตั้งคณะทำงานปรับปรุงหลักเกณฑ์ เพื่อพิจารณาเป็นสถานประกอบกิจการดีเด่น ด้านแรงงานสัมพันธ์และสวัสดิการแรงงาน ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ประชุมคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ครั้งที่ สิบสองทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วินิจฉัยชี้ขาดการกระทำอันไม่เป็นธรรม พร้อมแถลงผลการประชุมวินิจฉัยคำร้องลูกจ้าง กล่าวหานายจ้างเลิกจ้างไม่เป็นธรรม ซึ่งนายกิติพงษ์เหล่านิพนธ์ ประธานคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ ได้ให้ข้อเสนอแนะเพื่อลดข้อขัดแย้ง กรณีการเลิกจ้างลูกจ้างที่อยู่ระหว่างข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้าง กฎหมายห้ามเลิกจ้างห้ากรณีเป็นสิ่งที่นายจ้างและลูกจ้างต้องนำมาพิจารณาในการเลิกจ้างด้วย และสรุปข้อเท็จจริงเพื่อการกระทำอันไม่เป็นธรรมสองกรณี เพื่อเสนอต่อคณะกรรมการแรงงานสัมพันธ์ พิจารณาวินิจฉัยชี้ขาดต่อไป
ท่านสามารถติดตามข่าวสารดีๆ ด้านแรงงานสัมพันธ์ ได้ที่ Facebook เรื่องเด็ดแรงงานสัมพันธ์ YouTube แรงงานสัมพันธ์นิว และช่องกรมสวัสดิการและคุ้มครองแรงงาน อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งเมื่อมีข่าวสารใหม่ๆนะคะ
กสล คุ้มครองสิทธิ พัฒนาคุณภาพชีวิตแรงงาน
ประชาชน